ให้20,000
โอ้
กูชอบผัวกูมากใจถึงพึ่งได้ยิ่งกว่าเมีย วันที่17เวลา
20 นาฬิกา
พี่ให้เอง ไม่ได้พี่ต้องให้นางบอกไม่เอาพี่ให้เองเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวก็ได้
แต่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 
โอ้ ไปกินอาหารญี่ปุ่นกันจบ
อ้าวก็ถ้าหนูไม่คิดตังค์งั้นพี่ให้อีก50บ้านเป็น100 บ้าน
พี่เจนนี่เลี้ยงอาหารญี่ปุ่นหนูร้านเดิมจบ
โอเคงั้นทั้งหมด100บ้าน
ไม่ต้องให้ตังค์
โอเคครับ
4,000 งั้น100 บ้านเพราะว่านางไม่เอา
ไม่เอาตังค์ เอาอาหาร ไม่เอา
งั้น100บ้านคนละ40 บาท
เลี้ยงข้าวหนูร้านเดิมที่เราเคยไปกิน
โอเค
โอเคร้านนั้นจบ
40 บาทนะ100 บ้านนะ
ไม่เอาจะมาเอาตังค์อะไรไม่เอาตังค์ค่ะ
เตรียมกดนะ
หนูไม่เอาตังค์
เอาอะไรอ่ะ
ไม่
ซูชิ
ไม่เอา
ได้ฉันไม่ได้ให้เธอฉันให้ลูกค้าฉัน
ไม่เอาเลี้ยงข้าวหนูพอ
100 บ้าน
ร้านเดิม เดี๋ยวหนูไปกิน
คูปองมาตอน 23.46 บันทึกปึ้ง
ปึ้งเรียบร้อย
40 บาทเลยนะเว้ย
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ลดอีก40 เลย
ก็ 299ป่ะ
เวลาเดินต่อ ปึ้ง ทุกคนเดี๋ยวหนูขอทาที่หน้าให้ดูด้วยนะคือถ้าไม่ใช้กันแดดมันเป็นที่มาของฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ
ใช่
น่ารักมากอ่ะพี่เจนนี่น่ารักมาก
แล้วกันแดดของเบสอะ ไม่ผสมเบส
เจนนี่ใช้ทุกวันใช้ทุกอย่าง
พี่เจนนี่เหมือนจับสินค้ามาเยอะมากเพราะพี่เจนนี่ดูครีมเบลแล้วพี่เจนนี่พูดได้เลยอะว่าแบบมันเป็น
ดูเห็นปะ
tone up ด้วยหนึ่ง step
ดูแล้วมันจะฉ่ำขึ้นฉ่ำทันทีหลังใช้
อันนี้ฝากพี่ทานนะครับแล้วไม่ทานล่ะ
นี่หน้ายังขรึมอยู่เลยฉันไม่ทาครีมเธอด้วยไงเลยขรึม แต่ฉันไม่มีสิวเพราะฉันกินส้มเจนโอเคทุก
เห็นไหมพี่
เออ
คน
เข้าทุกดอก
ดูความเงา แล้วอีก1 นาทีนะคะคูปองจะเข้า100บ้านตอน 23.47
เขาบอกว่ายัง359อยู่เลย
อืม
น้องเบสออก 2,000 เจนนี่ออก 2,000
จะ ห้า
51 ถึงจะมา
ไม่เจนนี่ออก 4,000 ก็คือไปเลี้ยงข้าว 2,000 แล้วก็จ่ายสด 2,000 เธอฉันจ่ายสด 2,000 ด้วย
ไม่เอา
ไม่ได้เบส
เลี้ยงข้าวสองมื้อ
พี่เจตั้งคูปองมา51นะ
จบ 50พี่เจนนี่ตั้ง50เมื่อกี้ไม่ใช่47
เชี่ย
หมายถึงเวลา
เวลา
กี่โมงนะ
5:50
5:51
แก้ทำใหม่กูก็มือสั่นทำใหม่ได้ปะ
อ่ะหยุดเวลาก่อนครับ
หยุดเวลาก่อนขอโทษ
ไม่เอาไม่เอาเลี้ยงข้าวหนูสองมื้อจบ
ทุกคนกันแดดน้องนะคะเจนนี่พูดแค่นี้ทุกคนอาจจะอยากซื้อกันแดด 199ทุกคนอาจจะอยากซื้อกันแดด199หรือ200
แป๊บนึงนะทุกคนกำลังแก้เวลา
บาทถามว่าในประเทศไทยนี้มีไหมมีเยอะมากแต่สารสกัดต่างกันและบางอันก็บวกแค่บวกเดียวแต่ของน้องเบสนะคะ SPF 50บวก PA 4บวกยิ่งบวกเยอะยิ่งกันแดดเยอะแล้วการเป็นเบสคำสิงไม่สามารถขายกันแดดที่ไม่กันแดดจริงๆได้
ใช่เพราะเราก็จะโดนด่าเหมือนกันนะคะ
นะคะ กันแดดในห้างบางแบรนด์เป็นพันเป็นหมื่นแต่ของน้องเบสราคาหลักร้อยพี่ๆอาจจะลองคิดดูนะ
ใช่ นี่ไงเขาบอกว่าใช้แล้วหน้าขาวจริงเห็นปะ
ใช่แล้วทุกคน
ครีมดีจริง
บอกหนูบอกเลยนะว่ากันแดดในราคาหลักร้อยแล้วเป็นของน้องเบสซึ่งเป็นผู้หญิงที่เชื่อถือได้แล้วก็น่ารักคนหนึ่งคนที่ทำงานตัวเองเพื่อครอบครัว
เขาบอกว่าไปกินข้าวด้วยกันชวนบิ๊กด้วยนะชวนทุกรอบค่ะไม่ชวน
ไม่เคยไม่ชวน
แต่นางชอบมา late
จริง
แต่มานะแต่มาช้านิดนึง
ปีนี้ปี 68 ใช่ไหม
ชวนตลอดเราต้องคิวตรงกัน 3 คนไม่งั้นไม่
ปีนี้ปี 68 ใช่ไหม
เจนนี่ช่วยคูปองทั้งหมด
ไป
4,000 จะให้เงินสดน้องไม่เอาน้องบอกว่าให้เจนนี่เลี้ยงข้าวอีก2มื้อไม่มีปัญหางั้น 4,000 นี้100ออเดอร์เนาะ
ใช่
ผมมีโอกาสได้กินได้ไหมครับ
ออเด
ก็
ข้าวมื้อนี้
อร์ละ 40
ไปด้วยกันไง
โอเคได้ครับ
บาท ฝั่งพี่เจนทาดูผ่องเลย
ก็ไปด้วยกันทุกรอบไอ้ร้านนั้นน่ะที่ไปอ่ะอร่อยดีนะ
ทุกคนเห็นบอข้างนี้มันสีเหมือนมันบอกว้าวแต่ข้างนี้มันว้าวแบบว้าวเลยทุกคนเห็นปะ
เอ้ย เห็น
สรุปอีสานหรือใต้อีสาน
ความต่าง
จริงอันนี้ชื่อแบรนด์ว่าบีบี้หรอบิบ
หรือใต้เมื่อกี้ บิ๊บบี้
ใช่เบบี้
บี้ บิบบี้อะ
แปลว่าอะไรมาจากอะไร
มาจากคำว่า baby
ทุกคนดูว่าถ้าใครที่กลัวว่ามันจะเหนียวเหนอะหนะนะหนูทำให้ดูเบามากดู แล้วสักพักหนึ่งมันจะซึมเข้าผิวแล้วพี่ฮานับให้แค่1
เราให้ 30 กรัมเลยนะ
2 3 4 5 5วิซึมเลย5วิซึมเข้าผิวเลย
ทาปุ๊บหลับปั๊บ
เออจริง
5วิไอ้บ้าปกติต้องเป็น1นาที
ปกติมันจะเหนอะก่อน
อันนี้5วิซึมเข้าผิวเลยเพราะฉะนั้นถ้าไม่ดีจริงนะหนูบอกเลยว่านี่คืองานเกาหลีนะงานเกาหลีเลยที่แบบว่า5วิซึมเลยเนี่ยคือหาซื้อได้แบบส่วนมากคือมันอาจจะหยามั่งเหนียวมั่งเหนอะหนะมั่งแต่ของเบส5วิเหนอะเลยตัวนี้30กรัมค่ะไม่ใช่20กรัม30กรัมอย่างน้อย1เดือน1 เดือนนะคะตกวันละ10กว่าบาท
ทำได้ไหมพี่บัส ขึ้นยังคะ
กำลังครับ
กี่โมงจ๊ะบอกลูกค้าหน่อยกลัวเขากดไม่ทันกัน100บ้าน
ราคาไม่
ราคาแป๊บนึงค่ะกำลังทำอยู่ค่ะราคาก็เลยยังไม่ลด
แป๊บนึงนะครับ
ขนาดยังไม่ลดขายไป 7,000 กว่าบาทแล้ว
ทำไมเราแก้เหมือนกันมันไม่ได้มันไม่ขึ้น
ครีมกันแดดใช้ดีมาก
อะ
เขาบอก
มันไม่ขึ้นเหมือนกัน
กี่โมง
มันบักเลย
มันไม่ได้หรอ
เราทำผิดแน่ๆกันเลยฉันว่า วันที่เธอผิดแน่
วันที่ที่ถูกผมดูอยู่ถูกทั้งสอง เอา
ไหน
มาดีนะครับ
ใหม่เอาใหม่
เอาพี่ขอดู
อ่ะแป๊บนึงนะทุกคนรอราคาแป๊บนึง
คูปอง เนี่ยคูปองวันที่17
ไหนมีใครเคยใช้กันแดดหนูบ้างพิมพ์มาหน่อยเลยค่ะ
23 47
เธอใช้สูตรนั้นดีอะไรนะใครเคยใช้
เธอ
ใครไม่เคยใช้
ไปให้พันบ้านเหรอ
ได้
สูตรนั้น
แล้วพูดในหัวแรงเกินนะบางที
สูตรนั้นอะ
ฉันให้100 บ้านดิ
เอางี้
สต็อกมันไม่มีไม่เยอะ
ผมขอดู FC พี่เจนนี่หน่อยว่าใครที่ยังไม่เคยใช้กันแดดบิบบี้
ลดเลย ลดเลย ลดใน seller เลยพี่
อ๋อ ลดใน seller เลยจบๆไม่ต้องมาให้คูปองให้เสียเวลาละมามีไม่ต้องห่วง
เออ มาผมลดให้
ผมขอคอมเมนต์ดูว่าใครที่แบบไม่เคยใช้กันแดด
นะ มาแล้ว
อ่ะ
319แล้ว100ออเดอร์
มา
จบ ทำคูปอง2คนแม่งไม่ขลังจริงไม่เป็นอย่างนี้นะ
คือเมื่อกี้มันไม่ได้หรอหรือว่าอะไรมันเด้งหรอ
เนอะ ใช่มันอาจจะบั๊กนิดนึงหรือช้านิดนึง
มีคนได้269
โอเค
ฉันว่ามี600,000แตกกับกันแดดบิบบี้อะแกว่าปะ
ขอบคุณค่ะมีคนได้ 269
แตก เอาอย่างนี้จากเท่าไหร่นะ390หรอ
จริง
จาก
แต่แม่บอกว่า
ใช่
390
มี500ออเดอร์มี500หลอด
ใช่แต่ว่าแค่100หลอดที่เจนนี่ออกให้ 4,000 ไง
อืม
ข้าวสองมื้ออาหารญี่ปุ่นร้านเดิม
ถ้าฉันออกให้500หลอดเท่ากับ 20,000
โอเคออกเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตังค์นะคะเอากับข้าว
เออ
269 689 แปลว่าตอนนี้คูปองมาเหรอ
ไปดูดิเหลือเท่าไหร่ ใช่ตอนนี้นะคะเราให้100บ้านออกไปแล้ว30บ้านเหลือ70บ้านค่ะเวลาเดินต่อเหลือ70บ้าน
286 บาทจ้า
เหลือ 50 บ้าน
พี่เจนนี่น่ารักเห็นป้าพี่เจนนี่น่ารักอ่ะพี่เจนนี่น่ารักอ่ะ
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ อันนี้นะครับผมจากราคา390เหลือเพียงแค่289 บาทตอนนี้บางคนได้270 บาทแล้วแต่
แกเหลือ 20 บ้านละ
จบ
เหลือ20 บาทสุดท้ายนะคะรีบกดเพราะว่าพี่เจนนี่เอาคูปองพิเศษให้ไม่งั้นจะได้ราคาเต็มนะ
แล้วอันเนี้ย
เบสเราให้จนหมดเวลาได้ปะ
ได้
ทำไมแต่บอกว่าซันคิส
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรแม่ไม่รู้
งั้นให้จนหมดเวลาน้องให้จน
แม่ดูอยู่
อะไรแม่นอนแล้ว
หมดเวลาเกิน100 บ้านไม่เป็นไร
ซันคิสคือ
ให้จนหมดเวลาอะเร็วๆอีก1 นาที
เราต้องเชื่อพี่เจนนี่ดิพี่เจนนี่เขาไลฟ์มา
ซันคิสว่าอย่าง ซันคิสคือ
สู 4-6 แสนแล้ว
ชื่อเฉย
16 แสนอยู่ดิ
อู้แป๊บเดียว
จูบพระจันทร์
สู 4-6 แสน
ๆชื่อเวลาแบบ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้ว3 คน
ชื่อเวลาแบบ
600,000 บาทมาแล้วจ้า
มาแล้ว
เอา
อะไร
ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณพี่เจนนี่ด้วยนะพี่เจนนี่น่ารักมาก
ดีใจ ถ้า 700,000 กอดอีกนะ
ได้พี่งั้นออกงั้นขอ700,000ตอนนี้เลย
ชอบ อุ้ย
วันนี้เราจบที่1 ล้านวันนี้เราจบที่1
อยากกอดฉันเหรอ
ล้านได้ไหม
จริงปะตอนแรกบอกพี่กูชอบน้องกูว่า
ไม่ตอนแรกบอกว่าเช้าไม่เหรอ
เธอถ้าเธอมาเร็วกว่านี้ได้1
โทรมาด่าเราแบบ
ล้านละ
อ๋อโอเค
แต่ว่า
ถูกปะ 40 นาทีแล้วนะ
โอเคครับ
ถ้าพี่ขอขึ้นไอ้นั้นแล้วน้องไปพักได้ไหม
ขึ้นอ๋อไฟเบอร์หนูไม่ได้
ใช่
ได้งั้นพี่ขายกับบิ๊ก
ตอน ไม่แต่ตอนนี้ขายของน้องอยู่ไม่หมายถึงว่าอนาคตนุ่น
โอเค
ตอนนี้ก็ได้
น้องติดพรี
ฉันไม่ได้ฉันติดไฟเบอร์
ก็
เซนเตอร์
ก็เดี๋ยวออกไง
ไปนั่งกินน้ำแป๊บนึง
แล้วเธอมีอะไรอีก
หมดแล้ว
ฉันมีแค่นี้แหละพอแล้ว
เบสกับบิ๊กกันหมดแล้วตอนเนี้ยช่วยพี่เจนนี่แล้วอ่ะทุกคนช่วยกันกด้เร็ว
ไม่ได ฉันงั้นฉันช่วยคูปองเธอด้วย
เออบ่ยากดอกแม่เจียนข่อยมันน้ำเจ้าข่อยบ่คิดหยังได
บอ อ่ะ ถ้าไฟเบอร์หนูขึ้นหมดหนูช่วยคูปองผู้ใหญ่บ้านอีก 4,000 บาทด้วยครีมตัวนั้น
ได้
สูถ้าฉันช่วยนะเธอครีมจะแบบเธอคิดดูฉันจะให้ 4,000 ให้ออเดอร์ละ20 บาทได้กี่ออเดอร์
ได้พี่ผมไม่ยาก
ออเดอร์ละ20บาท
พอดีเบสจะได้มานั่งแบบพักผ่อนหย่อนขา
เบสหมดเวลาแล้วเธอปิดคูปองเบสก่อนเดี๋ยวแม่ด่า
อันเนี้ยเออไม่บอกโอเค
เบสตอนนี้ 80,000 แล้วอ่ะ
อะไร
เชี่ย200 ออเดอร์
ของไปดีได้เท่าไหร่น่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ
ของไปได้เท่าไหร่อุ๊ยแต่อยู่
เบสจะปิดคูปองไหม
ปีคูปองคือแปลว่าอะไร
พี่ให้น่ะของพี่ครบแล้วปิดไปแล้วนะ
ปิดแล้วพี่
กันแดดเราได้ปิดเลย
ปิดไปแล้วนะ
ปิดเลยแล้วพี่ขายนี้ต่อใช่ปะ
ของเบสตอนนี้ยังแป๊บนึงขายของบิ๊กก่อน
ยัง
โอเค
ของเบส 80,000 กับลิฟ 80,000 ตอนนี้เบสขายได้เอ้ยไม่ใช่อันนี้ของบิ๊กของเบสกับเบสของเบสตอนนี้
อะไรอีกนี่อะไรขายอีกหรือเปล่า
80,000 กับ 70,000ขายได้ 150,000 น้องต้องได้เงิน
ขอบคุณค่ะ
200,000 กลับบ้านต้องอีก 50,000 เดี๋ยวคิดก่อนพี่ขอคิดแป๊บ วันนี้ฉันอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในไลฟ์ของฉันเธอมานี่
ครับ
เดี๋ยวฉันจะขอขายไฟเบอร์เธอช่วยฉันไหม
ได้
งั้นฉันจะเอาค่าจ้าง
อ่ะ
4,000 บาทให้เธอ น้องครีมของบิ๊กหนึ่งกระปุกตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่
พี่ผมขอเป็นน้ำแดงคนหนึ่งก็ได้ผมไม่เอาเงิน
ของบิ๊กตอนนี้
ไม่ใช่แล้วเขาเทมาอยู่ตรงนี้ละ
รอดูไลฟ์ชนกันแป๊บนึง
กูก็ดูไลฟ์ชุดกัน
ไม่ ครับ ไปอยู่ใช่ปะ
ครีมบิ๊กหนึ่งกระปุกตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่
อยู่
149
149ครับ
อ่ะนะช่วยบีขายมา
น้องปล่อยคูปองมา20 บาท200บ้าน
อ่า
มันจะเหลือ129 บาท
ปกติครีมตัวนี้590นะพี่
ก็ใช่ไงแต่ฉันต้องการให้แฟนคลับพวกเราได้ใช้ของพวกเราในราคาที่ถูก
แล้วพี่หายเท่าไหร่
ก็ฉันให้ลดอีกฉันจ่ายเธอ 4,000 เท่าจ่ายน้องเบสเลย
229 หรือ 129 อืม เขาจะเอาเป็นอะไรไหมฉันเอาเป็นกับข้าวนะ
แต่เธอเคยขายไฟเบอร์ช่วยฉัน
ใช่ผมได้
อ่าโอเคจบ
ผม everything ผมง่ายอยู่แล้ว
แล้วก็น้ำหอมน้องเบสเดี๋ยวเจนนี่จะช่วยดูแลการผลิตน้องให้แต่ว่าคืออันนี้ไม่คิดตังค์ไม่บวกเพิ่มไม่อะไรเลยแล้วก็แค่ว่างๆก็มาไลฟ์กัน
มาพี่เจนนี่จะช่วยทำน้ำหอม พูดในไลฟ์เลยเหรอ
อ้าวแล้วถ้าไม่พูดตอนคนหมื่นกว่าแล้วจะพูดกันตอนไหนวะ
คือจะทำแล้วเหรอ ไม่แล้วคือเราจะทำชัวร์ใช่ปะ
นี่แหละคือเป็นคำสิง คือไม่ต้องอะไรคือช็อตทุกอย่างเขาเป็นคนสงสัยตลอดเวลาอยู่แล้วคนเนี้ย คือถ้าเขาคิดแล้วเขาจะพูดเลยทันที โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากศาล
ก็อยากรู้ไง
ตอนนี้เบสได้เงินกลับบ้าน150,000ผู้ใหญ่บ้านได้เงินกลับบ้าน
โอ้ยขอบคุณค่ะ ยาดมขายดีมากอะ
100,000 100,000บวก ฟินอยู่ไหน180,000เจ้าต้องได้ยังขั้นต่ำ300,000มือนี่
ใช่
บอนันซีบอให้กลับ
แปลว่าหนูขาดอีก50,000หนูถึงได้กลับบ้าน
ได้ ผมดูอะไรคนไหน
ของหนูอีก50,000เนี่ยพี่คิดแป๊บพี่จะช่วยยังไงพี่สบายสบายอยู่แล้ว อะไรก็ได้ให้ลูกค้าได้พวกเราได้แค่เรา
มีการให้ลองมา
น่ารักอะดูดิพี่เจนนี่น่ารักปะ
มาไลฟ์กันอย่างเงี้ย
คือแบบ
พี่เจนนี่เก่งมากเป็นคนจัดการเลยโทรศัพท์เบสไม่ได้อยู่กับเบสเลยนะ
แกไม่งั้นไลฟ์สดเทศกาลเจนนี่ฉันไม่เลียวขนาดนั้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบฉันอยู่อย่างเงี้ยฉันโดนดราม่าด้วยว่าฉันเล่นแต่โทรศัพท์คือแรกๆคน
ก้มตลอดเนาะ
ไม่พี่เจนนี่เขาดูตะกร้านี่
ชอบ ฉันทำทุกอย่างให้มัน mass อยู่ตลอดอะซึ่งมันยากมาก
เขาดูเพราะตอนนั้นหนูไลฟ์กับพี่หนูเห็นพี่ดูตะกร้าอยู่
เอาเกียวเดอร์พี่
200ออเดอร์ออเดอร์ละ20 บาท
อ๋อผมใส่40
อีบ้า40 บาทเหลือ110 บาท
โอเค
อ่า
200ออเดอร์ลดของบิ๊กอีกออเดอร์ละ20เจนนี่สวยจังเนี่ยพอกูลดชมกูจัง ครีมของบิ๊กนะพี่ใช้คู่เซรั่มได้พี่ใช้คู่มาร์กหน้าได้ถ้าใครงบน้อยใช้ครีมของบิ๊กตัวเดียวจบเอางี้ใครซื้อไปอย่าเพิ่งใช้ตัวอื่นใช้ของบิ๊กตัวเดียวคุณจะได้รู้ว่าของบิ๊กดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวบอกเลยนะว่าของบิ๊กนะคะทุกคนเนื้อนะคะจะแบบเข้มข้นมากอันนี้คือในฐานะที่ขายของมาเยอะแล้วทุกคนดูแพ็กเกจน่ารักมากนี่และที่สำคัญที่ชอบคือไม่มีกลิ่นการไม่มีกลิ่นคือไม่มีสารประหลอดไม่มีสารสเตียรอยด์ดู
ไม่
ซึมไวมากตัวนี้
พี่เจนนี่คือเป็นคนแบบจับอะไรรู้เลยอะ
จริงตัวนี้เนื้อเดียวกับมาร์กหน้าแต่ปกติมาร์กหน้าแบบนี้อย่างน้อยต้องมาร์ก1 เดือนถึงจะเห็นผลแต่ตัวนี้คุณทาไปประมาณ 7-14 วันแล้วคืนแรกเช้ามาหน้าฟู
ทาทุกวัน
เจนี่รู้จริง
เลย
ใช่
เห็นไหมนี่
จริงเพราะว่ามีโอกาสอ่านสารสกัดข้างกระปุก
หน้านุ่มชุ่มชื้นเลย
ยุง
ก่อนที่จะมาขายคืนเดียวคุณลองดูว่าตื่นเช้ามาคุณหน้าฟูไหม
ถูกต้องเขาบอกได้ไงหน้าเงานุ่มมาก
คูปองมาแล้วครับ
คูปองมาแล้ว20 บาท 200ออเดอร์ค่ะเหลือ129ค่ะ5
เท่าไหร่ครับ
นาที
มา
เอามา อันนี้เอาให้ถึง 700,000
129 บาท
ถึง 700,000
เอาให้ถึง 700,000สิคะสำหรับครีมของบิ๊ก
พี่น้อง จากราคา590 บาทวันนี้เอาไปเพียงแค่ 129 บาท
9 บาท
พี่เจนนี่ออกให้เนาะ
ออกให้จ้ะ
ขอบคุณนะครับทั้งสวยทั้งใจดี
จริงเลิศมาก
ถึงแม้จะมีดราม่าเยอะนิดนึง
อ่ะแต่ว่าคนที่กดไปขออย่างเดียวว่ารีวิวในตะกร้าให้ด้วยเพราะว่าสินค้าของบิ๊ก
แหมตัวเองน้อยมาก บอกไม่เยอะ
อืม
เป็นสินค้าใหม่ใครกดคูปองไปแล้วไม่รีวิวเราจะขอต่อไปเราบล็อกคูปองแต่ต่อไปถ้าวันนี้คุณกดไปแล้วคุณใช้แล้วคุณมารีวิวตามความเป็นจริงมันจะทำให้สินค้าของบิ๊ก
ครับ อืม ครับ
mass มาก
ครับ
หมดแล้วครับ
ยิ่งขึ้น หมดแล้วคูปอง200 ท่าน
กลับบ้าน พี่
ยังไม่ถึง 700,000เลยเอาให้ถึงดิ
เห็นไหม พี่เจนนี่คือบอกเลยว่าแกสัมผัสแล้วแกรู้ว่าเนื้อครีมเป็นไงแกพูดความตามจริงเลย
ไม่แล้วถ้าวันนี้บิ๊กใส่สารประหลอดหรือว่ามีน้ำหอมพี่จะไม่เชียร์เพราะพี่รู้สึกว่าถ้าแฟนคลับซื้อไปแล้วหน้าพังมันคือหน้าที่ของพี่
ถูก
แต่วันนี้ของน้องไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารประหลอดไม่มีกลิ่นน้ำหอมนั่นแปลว่าคนแพ้ง่ายก็ใช้ได้แล้วใครที่หน้ามีรอยสิวมีรอยอุดตันต่างๆถ้าคุณใช้ครีมที่มีน้ำหอมหน้าคุณจะพังมากกว่าเดิมแต่ของบิ๊กคือไม่มีและของบิ๊กนะคะเนื้อครีมทาปุ๊บเย็นปั๊บโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนั่นแปลว่าคุณใช้มาเช้ามาหน้าฟูแน่นอนอันนี้บริการฉันทุกคน
อืม ครับ หล่อ
ใช่
หล่อ มาก
Adam is my friend.
Oh, สวัสดีครับ
Yeah, อันนี้
สวัสดีครับ
are very famous.
Very famous.
Yeah, and her very famous
Oh, very famous.
actress.
Everyone very famous.
Yeah, and singer. Thank you.
<laughs> See, nice to meet you. สวัสดีครับ
ทุกคนฟังนะเนื้อครีมของน้องคือเนื้อเย็นเนื้อเย็นโดยที่ไม่ได้แช่ตู้เย็น
แล้วเราก็ไม่ปฏิเสธด้วย
พี่เราขอหมดแล้วนะ
ฮะ
เราขอหมดแล้วพูดเลย
ไม่แต่พูดไปเรื่อย
อ๋อ
ทุกคนกดไม่ทันหมดโอเคก็ 149 ไปค่ะถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีใครพูดทันพี่เจนนี่ พูดทันพี่เจนนี่
Yeah.
จริง
ตอนนี้ไม่มีใครพูดทันพี่เจนนี่
เธอรู้ไหมว่า เนื้อครีมเย็นแบบนี้เช้ามาหน้าฟูเลยทำไมดาราเซเลบอินฟูเขาถึงชอบเอาหน้าเป็นน็อกน้ำแข็งเพราะนั่นคือการที่หน้าเราโดนความเย็นน่ะ
อืม อืม
700,000แล้วนะ
อืม
มันจะทำให้หน้าเราอิ่มฟูแต่นี่
ใช่ครับ
ใช่
ของเธอคือไม่ต้องไปน็อกน้ำแข็งเธอทาก่อนนอนแล้วเช้ามาเธอตื่นเธอลองเช็ค
หน้าฟูเลย
จริงตอนนี้มันขึ้น399หรอเอียง
ตะกร้าหนึ่งชิ้นราคา149ก็หมดกำลังเติมให้ครับ
ตอนนี้หมดนะคะของหมดกำลังเติมของนะคะทุกคน
แล้วเจนนี่ทำอะไรอย่างเงี้ย 149ขายก็ขายไม่พอแล้วอ่ะ
อ่ะเติมมาอีก100บ้าน
ได้ครับ
เวลาเดินไปเรื่อย
ร้อยบ้านกับฟินออร่าจากพี่บ้านฟินแลนด์
ครับผม
ลูกค้าฟังนะเที่ยงคืนคูปองเข้าไม่รู้ตะกร้าไหนได้รับไปโชคดีมาก
อีก 2 นาทีนะ
เออ
ใช่
อีก2 นาที
โอเคงั้น2 นาทีฉันขอเปิดไฟเบอร์รอได้ไหมเพราะว่า
ได้เลย
ได้
ฉันจะได้คูปองด้วย
หนูต้องออกนะ
อ่ะบิ๊กออกเบสออกก่อนบ๊ายบาย
หนูไปเข้าห้องน้ำก่อน
น้องพี่ขอตะกร้า
เบี้ยไปพักผ่อนเลยมา
น้องขอแก้วชงไฟเบอร์หน่อยลูก ไฟเบอร์เจนนี่นะคะ1ห่อปกติ390แป๊บนึงเดี๋ยวพี่บอกในตะกร้าหน่อย
อันนี้นะ โอเค
ล่าสุดเราเป็นบริษัทรวมกันแล้วตอนนี้
ก็ใช่ฉันถึงบอกว่าถ้าเราทำสินค้าด้วยกันสักตัวนึงอะแล้วเราถ่ายแบบด้วยกันอะฉันไม่ได้ไปจิ้นกับพวกเธอแต่ฉันก็มีฐานลูกค้าอยู
เอ่ อเห็นบ่ล่ะก็มีที่มีอยู่มีเยอะ
ฉันให้500บ้านนะรอบนี้ฉันให้มากกว่านี้ไม่ได้เพราะไฟเบอร์มันเพิ่งออกดัง
พี่ตัวนี้มันดังมากนะทุกคนคนกินเยอะมาก
ตะกร้านี้ไหมพี่
แล้ว
แป๊บนึงไม่ใช่ขอ1แถม1แต่ว่าพี่ขอดูราคาแป๊บ
กินแล้วใครกินนะบอกเลยว่า
ขายถูกมาก
ใครแบบบัวบัว
อ่ะหนู1แถม1มาเลย เธอปกติ1ห่อ390 วันนี้จ่าย390เอาไปอีกห่อ
อืม สองห่อ
เป็น2ห่อจ่ายเท่าเดิมแต่ฉันมีคูปองให้เพราะปกติฉันต้องจ่ายค่าจ้างพวกเธอ
พี่ดึงอย่าง
ดึงแล้ว
อันนี้ผมโชว์นะพี่
เธอมันเป็นผักผลไม้รวมกัน33ชนิด
เฮ้ยมันหอมมากเลยอ่ะ
อร่อยมากเธอ
ห่อเดียว390แต่วันนี้เท่าไหร่300 390 เหมือนเดิม
เฮียแล้วตะกร้าคู่มีปัญหาเอาตะกร้าหนึ่งไป ขอโทษ เอางี้1ห่อ ปกติ290หนูขึ้นหรือยัง
ยัง
ขึ้นหรือยังอ่ะ
เฮ้ยสีเขียวมาก
โอ้ยเฮีย1,200 290เดี๋ยวพี่ทำราคาให้
เอาตะกร้านี้ลงก่อนไหมครับ
เออนี่แหละถูกแล้วปักเลยแต่พี่ลดให้ เธอเฉพาะในไลน์นี้นะ
ตอนนี้ยังขึ้น290
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อย่าเพิ่งกดนะครับ
พี่มันสีเขียวมาก
เธอฉันให้182 บาทเฉพาะไลน์นี้ กดเลย
ขึ้นแล้วแล้วมันดูชนกัน
ขอโทษพี่ขอโทษ
เอาคือแสบไปวะพี่มันกินผักเลยอะ
อ่ะ182 บาทปักหมดเลย
ห่อเดียวเหรอครับนี่
ใช่ค่ะ
โอ้ถูกมาก
เอาไปลองกินก่อน
หืมไหนบอกว่า2ห่อ390
เอาห่อเดียว182สองห่อตะกร้ามีปัญหา
เพราะแล้ววันนี้หรอห่อเดียว180
ให้ลอง
ถูกมาก
อร่อยไหม
พี่
มีกี่ซองครับ 7 15เยอะมาก
เหมือนกินปีโป้ไหม15 กินได้สอง
กี่ชั่วโมงบัว
8 ถึง 12 ชั่วโมง
พรุ่งนี้เช้าตื่นมาบัวเลย
แล้วเข้าห้องน้ำรอบเดียวไม่ปวดบิด ถ้าปวดบิดยินดีคืนเงิน
รอบเดียวจบ
รอบเดียวจบและที่สำคัญนะ
หืม
อันนี้เมื่อกี้ของแก
คนละแบบเนาะ
ผักผลไม้รวมกัน 33 ชนิดใส่จริงตรวจสอบได้ถ้าใส่ไม่จริงโดนจับค่ะ
อันนี้ให้กี่บ้านครับ
อันนี้ให้500บ้านหมดแล้วหมดเลยอุ้ยเมื่อกี้เป็น100กว่าบ้านคนละตะกร้า อย่านะกูตกใจนะ
อืม
เดี๋ยว
อันนี้คือผักเยอะมากใช่ไหมพี่ผัก33ชนิดเหรอ
มันหมด มันยังไม่ถึง500อ่ะเติมอีก400บ้านเมื่อกี้ประมาณ 100บ้าน
จะ 700,000แล้ว
อ่ะ400บ้านสุดท้ายนะคะ ให้ได้แค่นี้หมดแล้วหมดเลยพี่ ให้นมทานไม่ได้เลยค่ะไม่งั้นน้องท้องเสียนะ
700,000 แล้ว
อันนี้เป็นของผู้ใหญ่
700,000แล้วครับ
ทุกคน
โอเค
เดี๋ยวกูให้คูปองเธออีกด้วยดิ
เออ
อวยขนาดนี้
ไม่มันอร่อยจริง
ถ้าไฟเบอร์ฉันแตก800,000ใน4 นาที ฉันให้คูปองสินค้าบิ๊กเพิ่มอีก200บ้าน
ว้าว
พี่มันอร่อยมากแล้วตัวเนี้ยคือแบบดูผักเขาดิ
อะไร 33 ชนิด
นึกว่ายกมาหมดสวนนงนุช
ทำไมฉันทำรู้
สวนนงนุชเขาปลูกดอกไม้
เอาเหรอ
รู้ไหมทำไมฉันทำไฟเบอร์ ฉันเป็นคนเกลียดการกินบรอกโคลีเกลียดการ
เออ
อืม
กินผักฉันไม่กินเลย
ใช่ คือบางคนอ่ะไม่ชอบการกินผักเนาะแต่แบบว่าอยากกินผักอันนี้คือยกมาทั้งสวนเลย
อืม อืม
คือสวนผักสวนครัวคือยกมาหมดเลยจากห่อเดียว390วันนี้
อืม ห่อเดียว182
ไม่เกี่ยวนะพี่ถ้าพี่ขายถูกไม่เกี่ยวนะ
ห่อหนึ่ง 15ซองได้เยอะมาก
จริง
มือนี้ห่อเดียวเหลือเพียงแค่180 บาท
แมน
180 บาทครับ
ค่ะ
ขอ800,000พี่น้องขอ 800,000ซื้อไอ้บอ
ถ้า 800,000ฉันให้คูปองเธออีก200บ้าน
พี่แต่ว่าผมพูดตรงนะมันกินง่ายมากเลยนะ
น้องมันอร่อยไง แล้วมันไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเหม็นผักทั้งๆที่มันมีผักผลไม้
ใช่ แล้วนางมีอะไรนะแอปเปิลไซดงไซเดอร์เวนิบะอะไรนะเวนิกงเวนิก้า
มี เวนิก้าเธอรู้ไหมว่าคนนะบอกว่าฉันทำไฟเบอร์แต่คลอดยูจินแต่ฉันหาสูตรที่ฉันชอบกินไม่ได้ แล้วการที่เรา
แล้วคนอย่างเจนี่อ่ะทำซีซัวไม่ได้คนรอจึกเยอะมากทำไปทั่วสิโดน
จริง จริง เนียน
ทำไปทั่วสิ
จริง
ลองเล่นกับระบบไหมล่ะ
ดูสารสกัดข้างหลังค่ะ 33 ชนิดที่เป็นผักกับผลไม้นอกจากคุณจะขับถ่ายดีแล้ว
อืม
คุณยังสามารถได้วิตามินซีจากผักแล้วก็ผิวคุณจะสวยตอนนี้ 740,000 ค่ะ
ไป
ตอนนี้300บ้านแล้ว
แต่แต่
จริงเหรอ
แต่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 
ไปให้ถึง800,000
ไปถึง800,000พี่น้อง ตัวนี้บอกเลยว่าอร่อยมาก
อืม
แล้วขายนะจากห่อเดียว390วันนี้182บาท
อืม
182บาทส่งให้ฟรีและการันตีจากแบรนด์เจนนี่ส้มเจนขายไม่รู้กี่แสนกี่ล้านห่อ
ก็บ้านหลังนี้บ้านส้มเจนอ่ะ
ก็100 กว่าล้านอ่ะคิดดู ส้มเจนบ้านน้องส้มเจน100 กว่าล้านอย่าเรียกบ้านเรียกบ้านส้มเจน
อืม
เสียงคนหลังกล้อง
ทุกคนไฟเบอร์หนูขึ้นได้รอบเดียวแล้วหนูต้องเอาออกนะเพราะเดี๋ยวเราจะให้เบสเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นรอบนี้ไม่ทันคือพอเลย
ใช่ มีเวลาอยู่
คุณอีก 45,000
2 นาที อีก2 นาทีผมว่าเลยจากห่อเดียวนะห่อเดียว12พี่เนาะใช่ไหม
อืม
15
15บ้าพี่180 บาท15ซอง180 บาท182 บาท
ซื้อไป2ห่อเถอะกินได้เดือนหนึ่ง
พี่น้อง
กดไป 2
คอยกล้าบอกเลยเอาน้ำมาอีกดู
อีบ้าอยากกิน2ซองนะ
ไม่ใช่ไม่จะเทให้เขาดู
ตกใจ
แต่ผม
พลอยขอน้ำแก้วหนึ่ง
มันแซ่บมากเลยอ่ะ
มันอร่อยมากมันไม่รู้สึกว่ากินผักมันรู้สึกว่ากิน
ให้ผมจะเทให้คนติดตามกินด้วย
เอาน้ำ
เยลลี่ ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวเอาน้ำก็ได้พี่น้ำใคร
เยลลี่ผลไม้รวมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอีก 39,000อีก39,000เท่านั้นตอนนี้นะคะเหลืออีก1
ได้แล้วครับพี่
นาทีกว่าๆ
ไม่แล้วแบบเหมือนกินผักทั้งสวนนะพี่รสชาติแล้วไม่ได้ขมไม่ได้เหม็นเปรี้ยวเหม็นอะไรนะไม่ได้เหม็นเขียวแต่มันหอมอ่ะ
หอมมาก
มันหอมพี่น้องตัวเนี้ยมันหอมอีหลี
เหลือ1 นาทีแล้ว
500 บ้านแล้ว
เร็วๆมันหอม
ไฟเบอร์รอบเดียวหมดเลยนะ
พี่น้องมันหอม
ไฟเบอร์รอบเดียวหมดเลยนะ
เนี่ยดูสี เหมือนผักทั้งสวนเลย นึกว่ายก สวนครัวมาทั้งคือหนึ่งซองอ่ะกินได้หนึ่งวันใช่ไหมพี่
1 ซอง 1 วัน
ควรกิน บริโภคคือหนึ่งซองคือหนึ่งวัน
ถ้าวันนี้คุณกินชาบูหมูกระทะคุณกินของหนักของดองกินยำกินของมันของทอดคุณต้องกินไฟเบอร์เจนนี่ก่อนนอนคุณจะได้ไม่รู้สึกผิดกับตัวเองเวลาคุณมีเวลาไปซื้อกินชาบูหมูกระทะคุณยังซื้อเป็น500
อืม ใช่
400ได้เลยแต่อันนี้คือซองนึงไม่ถึง10 บาท
พี่รสชาติแบบ
วันนี้กินทุกอย่างแล้วนะ
ผมให้ 20
ชัดเจนกูต้า
คะแนนคือ10ผมให้20
จริงปะ
ใช่ ไม่หวานไม่ขม และไม่เหม็นเขียว
อุ๊ยสู
กินเข้าไปด้วยพี่น้อง
สู้
มัน4-8 แสนบ่นี่
แปดแปดแปด
เจ้าของมากินชาบูหมูกระทะ
ขอ 800,000เราจะได้ให้คูปองแก
ลงพุ่งว่าสัน
หมดอะไรอีก20,000มันจะหมดได้ไงอีก20,000ต้องเติมกี่ห่อ
ลงพุ่งว่าสันพี่น้อง
เอา20,000หาร182หน่อยต้องเติมกี่ห่ออยากได้คูปองให้บิ๊ก กูชอบแอดมินแกมากไวยิ่งกว่า
ลงนี่แหละ
เติม109ห่อเติม 109ห่อจะได้ให้คูปองแก
109 ห่อ เอาหยุดเวลาให้ก่อนครับ
อุ๊ย
ต้องหยุดเวลาเอาไว้ซ้ำนี่ละอ่ะ
อ่ะ
หยุดก่อนไปหนึ่งเจ็บ
109ห่อสุดท้ายก่อนที่จะเอาตะกร้าออกแล้วจะเติมคูปองให้แก
โอ้โห ของเขาหมด
หนูทำคูปองบิ๊กรอเลย20 บาทอีก200 บาทเป็น 8,000 เดี๋ยวฉันจ่ายสด
พี่
แต่ไม่ชอบค้างเงินเดี๋ยวฉันโดนดราม่า
ดู สีเขียวอ่ะ
ไปหาเงินก่อนไปขายไปเด้อ
พี่น้องคอยพูดตรงๆนะ
8,000แล้วกูเสียเงิน 8,000 แล้ว
ตั้งแต่ คอยกินแบบพวกไฟเบอร์มากเนี่ยคืออันนี้อร่อยมากแล้วนางไม่ได้คงคอนเซ็ปต์เรื่องผลไม้นะนางคอนเซ็ปต์คือนางเอาผักมา ผสมผสานกันเป็นไฟเบอร์ตัวนี้เลิศคอยให้10เลยเพราะว่ารสชาติดีมากตัวนี้นะพี่ดูสีนะ
อันนี้อร่อย
ใครกินผักไม่ได้มาทางนี้
ค่ะ
ใครไม่ชอบผักใครเกลียดผักมาตรงนี้
ค่ะ
ใคร anti ผักเขียวใคร anti ผักบรอกโคลีใคร anti ผักที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยมาทางนี้ผมบอกเลยตัวเนี้ยกินดีมาก
อีก 12,000
กลืนง่ายรสชาตินะปกติไฟเบอร์นะกินแล้วมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเมือกๆในคอเนาะมันมีเมือกในคอแล้วกลืนยากๆแต่ตัวเนี้ยเจนนี่ทำออกมาได้โอเคมาก
เมื่อกี้ 4,000 ปะ เมื่อกี้4,000 เมื่อกี้4,000อันนี้
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรนี่
แล้วก็อันนี้คูปอง4,000ใหม่ที่กำลังจะให้
คูปองจากเจนนี่
อันนี้เห็นได้เหรอ
อันนี้4,000ใหม่ที่จะให้
เป็นเท่าไหร่เป็น8หรอ
ได้หนูทำคูปองมาเลย
อันนี้คือ
ก็เขาหักในช่องเธอให้เธอ
ให้ใครให้ผมไปทำอันนั้น
ทำให้ครูให้ FC
โอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะ
คุณนี่ก็ ประหลาดมากเอาอย่างนี้800,000ผมขอเลยผมพูดว่าผมกล้าพูดเลยกินอยู่กัน
ของเบสเหลืออีก50,000 ใช่ไหมถึงจะได้ 200,000
มันไม่ใช่กลิ่นพี่ มันไม่ได้เป็นกลิ่นแอปเปิลนะไม่ได้กลิ่นส้ม
มันแม่หนูกดไปแล้วอ่ะพี่บาส
แต่มันเป็นกลิ่นแบบ
น่าจะแบบ40,000ป่ะตอนหนูดูเมื่อกี้
ผมกล้าว่ามัน
มันตัดยอดไปแล้วเหรอ
ผมกินมาเยอะมากไฟเบอร์ผม
ใช่แม่หนู
ไม่ใช่ไม่ใช่มันหลังมันเที่ยงคืนไงมันก็เลยปรับ
ให้20 อ่ะถ้ามี10ให้
อ๋อเหรอ ไม่ใช่แม่หนูกดเหรอ
มันกลืนง่ายมันกลืนง่ายแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ก็ว่าอยู่ว่าแม่กด
มันกินง่าย แล้วเวลาเรากินไฟเบอร์นะ มันจะมีผงติดตรงคอเป็นหวานๆ800,000แล้ว
800,000 แล้ว
800,000 แล้วพอค่ะอ่ะตะกร้าบิ๊กขึ้นครีมมาค่ะเอาไฟเบอร์ลง
มันถึงแล้วแหละใช่ไหมพี่บาสตอนที่หนูดู
ใช่ครับแป๊บนึงนะ
พี่เจนนี่ไม่หมดเวลายัง
ของพี่ก็ตัดเหรอ
ใช่ครับหลังเที่ยงคืนมันตัดเลย
เวลายังไม่ได้กดเลย
เขียนว่าสนเหรอ
อ้าวเหรอเพิ่งรู้นึกว่าแบบเราต้องเข้า
เวลา ยังไม่ได้กดเลยเอางง
ครีมของบิ๊กหนูให้คูปองเพิ่มอีก20 บาทกี่เจ้านะ200เจ้า
แม่บอกว่า ใครแต่รีบกด ใช่ปะบอกพี่บาสปะพี่บาสเห็นใช่ปะ
บาส
ครับกำลังครับครับผม
ชื่อบาสปะปักหมุดครีมให้ก่อนปักหมุดครีมผู้ใหญ่บ้านก่อน เมืองเที่ยงคืนคนดูหมื่นกว่า
โอเคกำลังครับ
ฮัลโหล
มาเข้ามาเลยแล้วก็เดี๋ยวต่อไปลิปของเบส รอเลย
บอกเลยว่าบึ้ม
จึง
ให้ถึงร้านแตกใช่ไหมวันเนี้ยเป้าหมายเรา
ใช่
ใช่
พี่น้อง
กี่บ้านครับพี่เจน 200ใช่ไหม
200,000 เอง
200บ้านบ้านละ 20 บาท
ให้อะไรให้ครีมเตี๋ย อันนี้บอก
เตรียมตัวนะคะครีมของบิ๊กเจนนี่ให้เองหนูจ่ายไปแล้วด้วยถ้าทุกคนไม่กด
ครีมฟินออร่านะครับ
หนูสิขาดทุนพี่น้องต้องกด
เราคือออกเล่าเปลี่ยนวะ
กระบอกได้ยัว
แมนแล้ว
เป็นอย่างเนาะคือเดี๋ยวคือเคยเดี๋ยวบอกเล่าเนาะผิดทางอีดีวะ
อันนี้คือเหลือ129 บาทใช่ไหม ถ้าตอนได้คูปอง
ใช่ใช่แต่ว่าปล่อย
อ่ะ
ปกติขาย590แต่พี่เจนนี่ออกให้นะวันนี้นะ
กี่โมง
กี่คนนะ
มาบ้านฉันฉันออกให้200บ้านเป็น400บ้านฉันจ่ายไปแล้ว
ใช่
8,000ให้บิ๊กแล้ว
8,000 ของน้องตอนนี้4,000
เขาบอกว่าลืมกอดกัน
800,000แล้ว
เอามีคนเบะปากมีคนเบะปาก
ทุกแสนเหรอ พี่เป็นอะไรครับ
อ๋อ
เย้
อ๋อเหยียบเท้าข่อย
อ๋อพี่เป็น
เหยียบตีนข่อยอยู่
เขาบอกว่าไฟเบอร์ไม่เติมเหรอคะ
ถ้า1 ล้านท่านต้องทำอะไรแล้วล่ะ1 ล้านต้องทำอะไรแล้วล่ะ
หนึ่งล้าน
กอดกันไม่ก็แบบขึ้นทีละแสนกอดกันแล้ว1 ล้านทำอะไร
1 ล้านเหรอ
เดี๋ยวนะขึ้นอย่างจะไม่ได้บอนี่
มันเหลืออีก200,000เนี่ย
เปลี่ยนแปจับ
อันนี้
ขึ้นยัง
ไปแล้วดิ
คือยังไงจะ
ขึ้นแล้วเธอของเธอขึ้นแล้ว
ร้อยเท่าไหร่นี่
ไปขายดิ
ยังครับอีก1 นาทีคูปองมา
ทำขยับมาทางการดีขยับมา
บอเท่าไหร่ทำราคายังไงตอนนี้
ก็ฉันให้อีก20 บาทสี่200 บาท
โอเคงาน 5 ทีตัว
ก็ฉันจ่ายไปแล้ว
เอามา
นี้นะพี่ผมขอพูดเลยว่าเนื้อครีมผมอ่ะผมตั้งใจทำมากผมไม่กล้าทำซีซัวเพราะว่าผมกลัวโดนด่า
อืม
ใช่ปกติโดนด่าอยู่แล้วเพราะแล้ววันนี้เจน
อืม
มาแล้วครับคูปอง
นี่กับผู้ยันฟินแลนด์อยู่ด้วยกันน่ะต้องอยู่ด้วยความเป็นจริงกับโลกมนุษย์ทุกวันนี้ถ้าไปผิดเพี้ยนนิดนึงคือเตรียมตัว
อืม อืม อืม
ถูกต้อง
อืม
ใช่เพราะแล้ววันนี้
ทัวร์ลง
ครีมวันนี้นะครับผมบำรุงผิวหน้า
มากี่โมง
เราขึ้นชัดเจนเลย
บาสกี่โมง
พระอาทิตย์
มาแล้วครับ
มาแล้ว
คูปองมาแล้วนี่ไงมีคนบอกว่าได้
คูปอง
พี่
129แล้ว
เที่ยงคืนจากเจนนี่เป็นคนออกให้
กดเลย
วันนี้พี่เจนนี่ใจดีมาก
เวลาหยุด
โอ้ยหมดแล้ว
หมด
คูปองหมด200 บ้านเนี่ยนะ
ฮะ
กูชอบแฟนคลับบิ๊กนะ
หมดแล้ว
เดี๋ยวนะ
ถ้าหมดยอด
กดเขากดกันแล้ว
อันนี้
ต้องเกือบ900,000 เลยนะ
day and night
มัน
day and night
อันนั้นเปล่ามัน delay ป่ะพี่
ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนพี่
ไม่ดีเลยเนาะ 130,000แล้ว
เออมันอาจจะ delay
แล้วถ้าเกิดหน้าเรานะ
อืม
ไปใช้พวกครีมมันแบบหนึ่งอุดตัน
อืม
เนื้อครีมมันจะหนาแต่ผมบอกเลยว่าผมกล้าว่าครีมผมอ่ะผม นั่งลองคนเดียวประมาณ3 เดือน
อืม
หน้าคนตัวเองนะ
หน้าดีขึ้นเยอะเลยเนี่ย
ใช่เอ้าแต่ก่อนมันแย่หรอ
ไม่แต่ก่อนก็หล่ออยู่แล้วตอนนี้หล่อยิ่งขึ้นไปอีก
เครียดมาพี่น้อง
บ้าบออย่างกะ
เพราะแล้ววันนี้
โอป้าเกาหลีทำสีผมอีก
เท่าไหร่นี่ เท่าไหร่นี่
129
คือถ้าเบ้า
129 บาทขอบคุณพี่เจนนี่นะครับ
นี่เธอถ้าเบ้าหน้าไม่
ขอบคุณพี่สาวด้วย
ถ้าเบ้าไม่ดีทำสีนี้ไม่ได้นะแปลว่าหน้ามันดีขึ้น
เห็นบอลังพี่น้อง ผมสบอกว่าอะไรเจไอ
อืม
เบสทำผมใหม่รอดปะวะไม่รู้ต้องรอดูของจริงมานะ
นี่ไงมาเจอของจริงแล้ววันนี้
ได้บอนี้
ได้ อ่ะจริงไหมพี่เจนนี่ถ้าเกิดว่าผิวเราไม่ดีเบ้าหน้าเราไม่ดีเราทำสีนี้ไม่ขึ้นนะใช่ไหม
ไม่ได้
โอเค
เออสีเขียวป่ะคะเนี่ย
ถ้าวันนี้ร้านแตกพวกเราแลกของขวัญกันไหม
เฮีย บอกกูเป็นสีเขียวงงมาก
ถ้าร้านแตกเราแลกของขวัญกันไหม
ได้
แล้วของขวัญอะไรอ่ะ
นัดกันแลกของขวัญไง
คริสต์มาสจับฉลากกันไหม
ได้
โอเค
ฮะ
เป็นธีมตัวชื่อของตัวเอง
อะไรเอา
ได้
บ่ได้เอามา
ฉันจอจาน
บอใบไม้บอใบไม้
บอใบไม้บอใบไม้แต่ห้ามชนกัน
คริสต์มาสเจอกันนะ
ค่ะ
ของขวัญจับฉลาก
อ๋อคิดนะเขาอยู่ด้วยกันนะพี่
เออหนูอยู่ด้วยกับบิ๊กอยู่แล้วนี่
โอ้ หนูอยู่ด้วยกันกี่โมงอ่ะ
25
ไม่ก็เสร็จ
อ่
ชั่วโมง
แล้วก็มาหาพี่เจนนี่ดึกๆนี้ไหมล่ะ
า
เอาดึกๆก็มาทำอันนี้กันไหมแต่
เออ
ได้
เอางี้แต่งตัวคริสต์มาสกันมาด้วยเพราะพวกเราไลฟ์เที่ยงคืนก็
เที่ยงคืนเที่ยงคืน
max อยู่แล้ว
ได้โอเค
งั้นฉันล็อกเวลาเที่ยงคืนไว้ให้เธอ
พี่จบกี่โมง
ล็อกคิว
ของพี่จบ5 ทุ่มได้ งั้น5 ทุ่มเจอกันหนูจบกี่โมง
อ่ะคริสต์มาส ก็อยู่ด้วยกันอะเท่ากันอยู่ด้วยกัน
เราเท่ากันเท่ากันเท่ากัน สองทุ่มครึ่ง
ก็เอาเป็นว่านัดเจอที่นี่เที่ยงคืน
1 ทุ่ม
อ่าไม่ถ้า2 ทุ่มเราต้องเจอ4 ทุ่ม
คุณจบ5 ทุ่มนี่
ไม่เดี๋ยวฉันขยับได้
เจนนี่เนาะความเจนนี่ขยับได้หมดเนาะ
เหรอ
ไม่มันเป็นสินค้าพี่ด้วย
5 ทุ่มบ้านพี่
อ๋อ
5 ทุ่มบ้านพี่
5 ทุ่มเหรอ
ธีมคริสต์มาสจับฉลากแกะของขวัญกันตรงนี้เลย
ได้ได้ แล้วก็แลกของขวัญกัน
นี่กูไปหาของเขาด้วยสวัสดีพี่น้อง
โอเค งบคนละไม่เกิน2,000
นั่น
ธีมคริสต์มาสนะ
ไม่ต่ำกว่าว่าในเถอะ
ธีมคริสต์มาสเด้อต้องจัดเต็มนะ
จัดเต็มเพราะว่าวันนั้นเราไลฟ์ด้วยกันแบบไม่ต่ำกว่า2,000
ผมบอกว่าของขวัญ
เอาปะล่ะ
ผมคิดแล้วผมแมนแน่นอนของขวัญผมแมนที่สุด
ไม่ต่ำกว่า 2,000
ผมคิดแล้วออกแล้ว
เธออย่าเพิ่งขิงดิ
ผมบอกเลย
ทำไมจะไม่ให้ฉันได้เลยเธอให้ฉันแพ้ตลอดเลย
ของขวัญผมที่หนึ่ง ทั้งสองคนให้แบบ
ไม่แต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะจับได้ใครนะพี่ยิวเล่นด้วยไหมอะบอกพี่ยิวด้วยดิ
อยู่ด้วยเป็นยอยักษ์
อยู่ไหมพี่อยู่ไปไหน
โอเค พี่ยิว
เราไปใส่บุ
อ๋อลูกนอนไง
เป็นไปเอาลูกเป็น
โอ้คุณพ่อดีเด่นแห่งชาติ
ก็ต้องแบ่งหน้าที่กัน
อ่ะกดตะกร้าก่อนทุกคนราคาดีมาก
ชื่นชม
คูปองหมดยังจ้าบาสเหลือกี่ใบ
สรุปมันไม่ใช่สีเขียวมันคือสีอะไร
หมดตั้งแต่ 1นาทีแล้วพี่
หมดมันหมดแล้วนะพี่
มัน
แต่ตอนนี้ 149บาทก็ถูกแล้วนะ
คือสีอะไร
หรอ งั้นฉันขอนับแป๊บว่าเรา
มันคือสีอะไรที่ไม่ใช่สี
สีเทา
ได้เงินกลับบ้านกันคนละเท่าไหร่ เราต้องได้เท่าๆกัน เราจะได้แฟร์ๆกัน แต่กูเสียเงินไป12,000แล้ว
พี่บาส
อะไรครับ
สีเทาหรือสีเขียว
ไม่เราบอกกูสีเขียวงง
ผู้ใหญ่บ้านตอนนี้เธอได้เงินกลับไป
หัว แมลงวันเบอร์
เทาอมเขียวอมเทา
ผู้ใหญ่บ้านเธอได้ 280,000แล้ว
หัวแมลงวันสุดๆครีมผมอะปกติขายอะ590เนาะกระปุกเดียวนะแต่วันนี้พี่เจนนี่แบบแพงลิตรเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ขายราคาถูกมากไม่ถึง200
เออ ชอบมากการเปลี่ยนราคาตรงนี้
อ่ะ ฉันจะให้เบสช่วยขายสินค้าของพี่ที่แบบ
มา
mass มากๆเลย เราขายไปให้ถึง900,000แล้วพี่จะช่วยคูปองเบสเพิ่มอีก4,000
อันไหน
ไม่ตอนนี้ให้เขาขายของผมกับพี่อ่ะหนึ่งสองสามไปละ
ได้
ทุกคนคะ เธอฉันถนัดยืนเฉยๆทุกคนครีมทาหน้าครีมบำรุงหน้าทาตอนกลางคืนทุกคนก่อนนอนช่วยให้หน้านุ่มชุ่มชื้นนะคะตื่นขึ้นมา